จู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็เลือดกำเดาไหล ซินดี้เพื่อนของเธอกำลังอยู่ข้างๆ ก็ตกใจ แต่ตอนนี้เธอยังคงบีบคอ มองไปที่สีหน้าเจ็บปวดมากของเธอ ซินดี้ยืนอยู่ข้างๆด้วยความตื่นตระหนก แต่เพื่อนสาวนี้มองซินดี้ จากนั้นก็หัวเราะทันที ปรากฏว่าเมื่อกี้เธอล้อเล่นซินดี้ โอ้พระเจ้า แกทำเหมือนจริงๆนะ นี่คือซอสมะเขือเทศ แกควรจะเห็นการแสดงออกของแกเมื่อกี้นะ แต่ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังล้อเล่น เพื่อนของเธอเริ่มชักทันที จากนั้นเพื่อนสาวทิ้งตัวลงบนโซฟา จากนั้นเมื่อยืนขึ้นก็มีน้ำลายไหลเป็นฟอง ซินดี้ตื่นตระหนก ตอนนี้เธอหัวเราะอีกครั้ง กลับเป็นเรื่องตลกอีกเรื่อง เล่นแบบนี้จริงหรอ ฉี่ใส่กางเกงด้วยซ้ำ แต่เธอไม่สนใจ เธอพูดขณะยิ้ม เดินไปที่โต๊ะ จากนั้นเธอก็วางมือลง มือของเธอก็ติดไฟ โชคดีที่ดับอย่างรวดเร็ว ซินดี้อุทานด้วยความสยดสยอง แต่เธอกลับหัวเราะอีกครั้ง นี่คือมือปลอม เล่นกับซินดี้ได้น่าเบื่อมาก เพื่อนของเธอรีบไปดูทีวี ใครรู้ว่าทีวีจะเปิดโดยอัตโนมัติ เพื่อนสาวก้าวมาถึงเพื่อปิดทีวี แต่ในขณะที่เธอออกจากนั้น ทีวีก็เปิดขึ้นอีกครั้ง เธอหยิบป๊อปคอร์นขึ้นแล้วปิดทีวีอีกครั้ง แต่ทีวีก็เปิดอีกครั้ง ครั้งนี้บนทีวีปรากฏภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคลานออกมาจากบ่อน้ำ จากนั้นค่อยๆไปที่หน้าจอ ฉากต่อไป มันเป็นแสงวงกลม จากนั้นน้ำก็เริ่มไหลจากทีวี เธอรู้สึกไม่ดีก็เลยโทรหาซินดี้ แต่ซินดี้คิดว่า เพื่อนของเธอกำลังเล่นตลกกับเธออีกจึงเพิกเฉย จู่ๆผู้หญิงในทีวีก็คลานออกมาทำให้เพื่อนตกใจจนก้มต่ำลงใต้โซฟา และเริ่มยัดป๊อปคอร์นทุกกำมือเข้าปาก ผีหญิงหลังจากออกมาจากทีวีเทน้ำออกจากหูของเธอ สิ่งนี้ทำให้เพื่อนคนนี้โกรธ มึงรู้ไหมพรมของกูแพงมาก แต่ผีหญิงไม่สนใจหรอก มันพุ่งเข้าหาเธอทันที เธออุทานด้วยความสยดสยอง แต่ซินดี้ไม่เชื่อ ดังนั้นเธอต้องจัดการด้วยตัวเอง ยืนขึ้นสิ อีนางโง่ แสดงให้กูเห็นว่ามึงเก่งแค่ไหน เท่านั้นหรอ ยิ่งตั้งใจตี เตะ และต่อย ทำให้ผีผู้หญิงยืนไม่ไหว แต่เธอก็รู้ได้ว่ามันเป็นบ้าแล้ว ตีหนึ่งครั้ง เธอเคลื่อนที่แบบกลิ้งที่โซฟา เธอตั้งใจจะตีโต้ แต่เธอกลับถูกผีผู้หญิงเตะหลังจนล้มไปที่หลังโซฟา เพื่อนของเธอร้องให้ช่วยทันทีคราวนี้ซินดี้กลับมาในที่สุด แต่เมื่อซินดี้เห็นเพื่อน ซินดี้พบเทปวิดีโอลึกลับ เปิดดู ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงกำลังหวีผม เธอหวีขนรักแร้ของเธอซึ่งยาวมาก จากนั้นเธอก็กระโดดลงจากหน้าผา น่าเสียดายที่มันติดอยู่บนกิ่งไม้ มันยากมากที่จะกลิ้งลงไปได้ จากนั้นก็คือรูปภาพที่ชั้นใต้ดิน จากนั้นภาพก็เริ่มกระพริบ จากนั้นหน้าจอก็เป็นสีดำ ตอนนี้โทรศัพท์ดัง ซินดี้ก้าวไปด้วยความตกใจ แต่เมื่อเธอรับโทรศัพท์ได้แค่3คำซ้ำไปซ้ำมา อีก7 วัน ซินดี้วิ่งอย่างเมามันไปหาผู้มีญาณทิพย์ คือท่านนี้ เธอเอาเทปวิดีโอไปโชว์เขา พวกเขาเตรียมรอ ชม แต่เพิ่งเปิด ฉากในเทปหยุดที่ผู้หญิงคนนั้นแปรงผม มีแมลงวันที่จมูกของเธอ ซินดี้ก้าวขึ้นมา ยกมือขึ้นเพื่อคว้าแมลงวัน แต่หลังที่แมลงวันบินไปหนึ่งรอบ บนจมูกผู้หญิงอีกคนอีกแล้ว ผู้มีญาณทิพย์แอบเอาไม้ตีแมลงวัน จากนั้นตีปีกตรงบนทีวี ชนจมูกของผู้หญิงในทีวี ทำให้แตกจมูก แต่ผู้มีญาณทิพย์ยังไม่ทันพูดอะไร ผู้หญิงอีกคนก็โต้กลับทันที มันดูโกรธมาก เธอตัดสินใจที่จะงดเว้นตัวเอง ใครรู้ว่าให้ผู้หญิงคนนั้นถ่มน้ำลายใส่หน้า จากนั้นเขาก็แสดงสีหน้าไร้เดียงสา ตอนนี้เธอตัดสินใจที่จะไม่กลั้นอีก ทันใดนั้นศีรษะของผู้หญิงก็ถูกดึงออกจากทีวี คว้าผม และเริ่มตบ โอ้โห กล้าตียายมึงหรอ ถ่มน้ำลายนี่ ตีแล้วยังไม่หายโกรธ นอกจากนี้เธอยังตั้งใจจะลากคอของผู้หญิงคนนั้นออกจากทีวี สามีดูไม่น่าดู ไปข้างหน้าทันที และดึงผู้หญิงมีญาณทิพย์ออกไป ผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนไม่ยอมใจ ยิ่งมองผู้มีญาณทิพย์ก็ยิ่งโกรธ ก้าวขึ้นไปจับผมของผู้หญิงคนนั้นในทันที เธอกุมศีรษะอย่างเจ็บปวด หลังจากนั้นผู้มีญาณทิพย์ก็ชดเชยด้วยหมัด สุดท้ายเธอก็ล้มลงกับพื้น แต่คำสาปยังไม่ได้รับการแก้ไข ซินดี้อาศัยความทรงจำของเขาไปที่ห้องเล็กๆ นี่คือฟาร์มเก่านั้น เธอตายแล้วที่นี่ เมื่อเธอหันหลังกลับไปก็เผลอทำขวดแตก แต่หินอ่อนในโถหลุดออก และเข้าร่วมกันอย่างรวดเร็ว และรวมตัวกันบนพรม ซินดี้พลิกพรมขึ้น และดู ด้านล่างเป็นพื้นไม้ ซินดี้ยกขวานขึ้น และเริ่มสับ หลังจากหมุนพื้นไม้ออก พวกเขาเห็นบ่อน้ำด้านล่าง เมื่อซินดี้หมอบลง เธอรู้สึกหนาวมากที่อยู่ข้างหลังเธอ เธอลุกขึ้นยืน และมองไปรอบๆ ไม่มีอะไร จากนั้นมองไปทางซ้าย และขวา หันกลับไปก็ยังไม่เห็นอะไร เดี๋ยวกลับมาใหม่ ตอนนี้ก็เห็นเลย ผีผู้หญิงต่อยที่ท้องซินดี้ แล้วคอซินดี้ล้มพับ เมื่อเธอหันกลับไปรับอาวุธ ไฟก็วูบวาบทันที เมื่อไฟสว่างขึ้นกลับ แม่มดหยิบเลื่อยขึ้นมา ซินดี้ก็หยิบเลื่อยมาด้วย โอ้โหแม่ มันไม่ใช่เลื่อยหรอกแม่ ผีผู้หญิงยืนขำ และฉลองอยู่ที่นั่น เลื่อยพอดีตัดท่อนไม้ด้านบนหัวด้วย เลยล้มคว่ำลงกับพื้น ซินดี้หยิบอาวุธขึ้น และพยายามที่จะฆ่าผีผู้หญิงที่น่าเกลียด คาดไม่ได้ว่าผีผู้หญิงจะจับน้องชายของเธอ ซินดี้ไม่กล้ามีการกระทำอะไรเลย ในเวลานี้แฟนของเธอก็มาแล้ว เจอผีผู้หญิงลักพาตัวน้องชาย เขาหยิบขวานขึ้นมาจะโจมตี น้องชายกลัวมากจึงกลับไปกอดผีตัวนี้ ความแข็งแรงไม่ได้งั้นเราต้องใช้กลยุทธ์ ซินดี้พยายามโน้มน้าวผี ผีเชื่อฟังซินดี้ ดวงตาของมันหลั่งน้ำตา จากนั้นก็ปล่อยเด็กชายทันที จากนั้นทั้งร่างของมันก็เปล่งประกาย และกลับไปสู่รูปแบบเทวทูต ขอบคุณทุกคน ความรักของทุกคนได้แก้คำสาป ฉันไม่จำเป็นต้องฆ่าคนอีกแล้ว แน่นอนว่าเป็นคำโกหก แต่เมื่อผีหยิบมีด ประตูหลังก็เปิดออกทันที ผลักเธอลงไปในบ่อน้ำ สาดน้ำขึ้นด้วย เป็นการกระโดดที่ดี หลังจากทุกอย่างจบลง ซินดี้และแฟนของเธอแต่งงานกัน แต่กลางถนนพวกเขาจำได้ว่าลืมใครบางคนแล้ว ทั้งสองคนรีบถอยหลัง แทบจะกระแทกน้องชาย โชคดีที่เบรกทัน น้องชายคิดว่าเขาหนีได้แล้ว แต่ผลลัพธ์คือ สาวผิวดำในหนังเรื่องนี้เยี่ยมมาก แต่โชคร้ายหน่อยที่เวทีไม่เท่าไหร่ แต่พล็อตเบื้องตลกเหมาะสำหรับความบันเทิง คุณรู้จักหนังเรื่องนี้ไหม มีตอนที่เหมือนหนังสยองขวัญไหม โปรดแสดงความคิดเห็นนะ